สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาคุยเรื่องตลกนะฮะแต่ว่าดูเหมือนเนื้อหาทั้งหมดแล้วจะไม่ตลกเลยนะครับระหว่างคุณจั๊กกะบุ๋มกับแม่ค้าปูนาเนี่ยนะครับตอนนี้คุณจั๊กกะบุ๋มเนี่ยชักจะไม่เชิญยิ้มแล้วนะฮะเพราะอาจจะถูกถอดนามสกุลเชิญยิ้มเพราะเรื่องเหล่านี้นะครับ
เอ้าแล้วจะไปทำมาหากินอะไรในวงการต่อล่ะพี่ถ้าไม่มีนามสกุลแบบนี้แต่เอาเรื่องของการปะทะกันกับแม่ปูนาก่อนนะคะวันนั้นอ่ะโอ้โห คนเนี่ยนั่งดูจอกันเพื่อที่จะติดตามว่ามันจะจบยังไงสุดท้ายผลมันเป็นยังไง
เอาอย่างนี้ก่อนเนี่ยจั๊กกะบุ๋มเนี่ยคุณต้องดู record เขาก่อนประวัติของเขาก่อนนะครับจั๊กกะบุ๋มนี่มีข่าวฮือฮามาเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะบอกว่าเคดงเครดิตในในวงการบันเทิงนี่แย่เต็มทีแล้วนะมีตั้งแต่เผาบ้านมีตีเมียมีบิดเงินเนี่ยนะฮะและล่าสุดที่ปะทะกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณจั๊กกะบุ๋มก็ดับสนิทนะฮะโดนคนด่าอย่างเป็นเอกฉันท์นะฮะพูดวนไปวนมาไม่บอกสักทีว่าจะให้เงินเขาเมื่อไหร่ไม่พูดสักทีที่จะขอโทษเขาหรือสารภาพบาปนะฮะทั้งๆที่มีโอกาสที่จะทำได้นะฮะแต่ตรงกันข้ามนะครับแม่ปูนาเกิดสิครับตอนนี้นะฮะอย่างน้อยมีคนพร้อมจะให้ทุนนะฮะสามแสนบาทไปขายของก่อนแล้วก็คืนมาหรือมีผู้สนับสนุนหลักๆเนี่ยให้เงิน ห้าหมื่น บ้าง สามหมื่น บ้างอย่างคุณการจอมพลังเนี่ยนะครับทำให้คุณปูนานั้นกลับกลายตั้งหลักได้แต่จั๊กกะบุ๋มนี้ถอยหลังลงคลองครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเฉพาะคุณจั๊กกะบุ๋มเนี่ยนะพี่ก็ที่พี่บอกว่าโอ้โหก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีปัญหาที่ทำให้เสียเครดิตอ่ะมีมาตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะพลาดแล้วพลาดอีกแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
เอาจากการเผชิญหน้ากันนะฮะระหว่างคุณจั๊กกะบุ๋มกับแม่ปูนาเนี่ยนะคือจั๊กกะบุ๋มเนี่ยมีโอกาสที่จะสารภาพไปว่าตัวเองนั้นนะมีสภาพไม่คล่องตัวเองนั้นมีหนี้สินเยอะต้องขอโทษนี่เป็นโอกาสที่จะพลิกวิกฤตของจั๊กกะบุ๋มได้แต่ไม่ฮะจั๊กกะบุ๋มกลับพูดวนไปวนมาแล้วก็ไม่บอกไม่ตอบสักทีว่าจะให้เงินเขาเมื่อไหร่เนี่ยนะเขาก็ร้องไห้ฮือๆเนี่ยคุณดูจิตวิทยาคนที่ดูทีวีเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเขาเหมือนโดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมายถึงแม่ปูนาเนี่ยนะและจั๊กกะบุ๋มกลับกลายเป็นว่าไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆนี่คนเขาบอกอย่างนี้นะครับหรือจั๊กกะบุ๋มเนี่ยพอโดนเขาเอาป้ายไวนิลไปกลางก็ไปแจ้งความเขากลับคนมันก็รู้สึกว่าคนมีบุญคุณเขามาทวงเงินเราไม่คืนเขาแต่เรากลับไปแจ้งความอีกจั๊กกะบุ๋มก็โดนไปอีกหนึ่งดอกนะฮะเรื่องไปแจ้งความจับแม่ปูนาเนี่ยนะครับสุดท้ายพอจั๊กกะบุ๋มคิดว่าตัวเองนั้นเป็นตลก คิดว่าตลกนั้นพูดเก่งคิดว่าพูดหวานล้อมโน้มน้าวจิตใจคนได้และไอ้คำที่เชื่อว่าตัวเองพูดเก่งเนี่ยนะฮะคำถามที่สำคัญคือผมเนี่ยไม่สงสัยว่าคุณจั๊กกะบุ๋มพูดเก่งแต่สงสัยว่าจะพูดอะไรก่อนให้มันเก่งได้ครับ
จะพูดอะไรอันนั้นน่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าไอ้ที่เห็นแล้วว่าจะเขียนอะไรเนี่ยโหบนออนไลน์นี่นะพี่มีการโพสต์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณจักรบุ๋มเนี่ยนะโดยดูข้อความเอาง่ายๆข้างหลังพี่อย่างเงี้ยทีโพแอะแอะอย่างเงี้ยหลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ทัวร์ลงเนี่ย
ครับ รวมๆเขาเรียกว่าไม่สำนึกนะฮะยังอับมาโพสต์ตื่นเต้นโพสต์ยียวนกวนประสาทคนอีกเพราะเขารู้ว่าเขากำลังโดนคนด่าทั้งประเทศนะฮะนะจากรายการรายการเดียวที่เขาออกรายการเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมาโพสต์อีกว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสามคนมาช่วยแล้วทำให้ท่อน้ำไม่ตันแล้วคำว่าท่อน้ำไม่ตันนี่ก็อาจจะหมายความว่านะมีคนให้เงินแล้วแต่คำถามคือสามคนนั้นกล้าเอ่ยชื่อเปล่าสามคนนั้นกล้าเปิดชื่อหรือเปล่าว่าช่วยจักรบุ๋มแล้วจะไม่มีอะไรเป็นผลสะเทือนกลับไปนะครับหรือแม้แต่บอกว่าเดี๋ยวจะบวชล้างซวยก่อนนะฮะและเดี๋ยวจะไปถอนแจ้งความคนก็ถามว่าทำไมมึงไม่ถอนแจ้งความก่อนแล้วค่อยบวชจะปล่อยให้การโดนด่ามันลากยาวไปทำไมแค่ถอนแจ้งความคนเขาก็เลิกด่าไปครึ่งหนึ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่บอกว่าจะใช้หนี้ให้ทุกคนนะตอนนี้มีหนี้ประมาณห้าแสนนี่ยังไม่นับไอ้พวกหนี้รายวันที่ต้องจ่ายวันละ สี่หมื่น นะฮะจักรบุ๋มบอกตอนนี้ไปจะจ่ายแค่ เจ็ดพัน แล้วไม่จ่าย สี่หมื่น แล้วนะครับและคนสงสัยว่าจักรบุ๋มใช้เงินมากมายอย่างนี้มีหนี้รายวันมากมายอย่างนี้เนี่ยเพราะเล่นการพนันใช่หรือไม่นะจักรบุ๋มบอกว่าเขาไม่เคยเล่นการพนันนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าคนเราเนี่ยเมื่อมันหมดเครดิตแล้วยิ่งพูดอะไรคนมันก็ยิ่งไม่เชื่อนะคือพูดอะไรไปเนี่ยคนมันแทงตรงข้ามตลอดนะครับ
อ่ะเวลาที่เราดูข่าวอ่านข่าวนะพี่เวลาที่คนเขาทำอะไรผิดพลั้งพลาดพลั้งไปเขาก็จะหงายการ์ดต่างๆรู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรบ้างอ่ะคุณจักรบุ๋มหงายการ์ดบวชช่วยได้ไหมคะ
สังคมไทยนี่มักจะเห็นใจคนที่บวชนะฮะแล้วก็ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีวิวาทะใดๆกับคนที่กำลังจะบวชเนี่ยเขาก็มักจะอภัยโทษอโหสิให้นะฮะคุณจักรบุ๋มก็คงคิดว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเข้าไปบวชอย่างน้อยก็จะลดทัวร์ลงได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญที่แพรรี่เขาถามว่าถ้าเกิดอุปชาเขาถามว่าอนะโนซิคุณเป็นคนที่ไม่มีหนี้มีสินใช่หรือไม่คุณจะตอบว่าอะไรคุณจะตอบว่าอามะพันเตแปลว่าใช่หรือคุณจะตอบว่านัตถิพันเตนะฮะเพราะนั้นแพรรี่บอกก่อนบวชไปเคลียร์หนี้สินก่อนนี่นะนี่ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งครับส่วนนะอุปชาคำถามคืออุปชาวัดไหนจะกล้าบวชให้คนที่เป็นหนี้เป็นสินและเป็นข่าวเป็นหนี้เป็นสินทั่วประเทศนะฮะคำถามคืออุปชาคนนั้นบวชแล้วจะโดนตรวจสอบด้วยหรือเปล่าหรือบวชให้แล้วจะโดนทัวร์จากจักรบุ๋มเอาไปลงด้วยหรือเปล่านะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ค้าขายก็ยากแล้วใช่ไหมแล้วการเงินก็มีปัญหาแล้วใช่ไหมแล้วงานในวงการอ่ะอาจจะมีปัญหานะพี่เพราะจะโดนถอดจากคำว่าเชิญยิ้มแล้วไง
ตระกูลเชิญยิ้มนี่มีตลกหลายๆคนนะฮะที่เอาไปใช้แล้วมีความรุ่งเรืองคือชื่อชั้นเนี่ยมันดีนะมันมีประวัติศาสตร์แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีบางคนเอาไปใช้แล้วเกิดความเสื่อมเสียเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะวันก่อนผมเห็นนะฮะอาจารย์โน้ตกับอาจารย์เป็ดเนี่ยอาจจะนัดคุยกันว่าจะต้องสแกนหน่อยหรือว่าจะต้องหาทางว่าถ้าเกิดมีใครที่เอานามสกุลไปใช้แล้วเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามเนี่ยมันจะมีการขอถอนนามสกุลอย่างไรนะแต่วันนี้เห็นจักรบุ๋มบอกมาแล้วนะครับว่าเขา นะจะไปเปลี่ยนนะฮะจะไม่ใช้นามสกุลเชิญยิ้มเองนะฮะเพราะเขาบอกว่าความไม่ดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากตัวเขาไม่เกี่ยวกับองค์กรหรือนามสกุลนะฮะเพราะนามสกุลนั้นก็ยังเป็นนามสกุลที่ศักดิ์สิทธิ์ในวงการตลกนะฮะเอาเข้าจริงเนี่ยนะฮะวงการตลกเนี่ยเขารักกันจะตายนะครับเขามักจะช่วยเหลือเผื่อแผ่กันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันตลกก็น้อยที่จะสร้างชื่อเสื่อมเสียมันมีน้อยนะฮะส่วนมากก็จะตกทุกข์ได้ยากมีเงินไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังผมก็เห็นเขาช่วยกันตลอดนะแต่กรณีจั๊กกะบุ๋มเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช้เชิญยิ้มเนี่ยนะฮะจั๊กกะบุ๋มบอกว่าต่อไปอาจจะใช้จั๊กกะบิดอย่างที่ผู้ทัวร์เขาเรียกจั๊กกะบุ๋มในตอนนี้ก็ได้นะฮะว่าเป็นจั๊กกะบิดครับ
ซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะพี่เอาจริงๆนี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันภายในไม่กี่วันเนี่ยพลิกไปพลิกมาแม่ปูนาวันนั้นถูกกระทำอยู่ดีๆวันนี้กลายเป็นผู้กระทำค่ะ
เพราะมันมีเพจบางเพจนะเผยแพร่ข่าวว่าแม่ปูนาก็เคยไปใช้คำว่าโกงคนอื่นมาเหมือนกันนะฮะคือหมายความว่าตอนนี้คนมองว่าจั๊กกะบุ๋มเนี่ยเป็นนะคนที่บิดเงินแม่ปูนาและแม่ปูนาคือเหยื่อแต่ตอนนี้มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าแม่ปูนาก็เคยบิดคนอื่นมาเหมือนกันนะฮะก็เช่นไปรับซื้ออ่องปูมันปูจากผู้ขายรายย่อยและเอามาขายเขาบอกว่ามีบางช่วงที่ไม่ได้จ่ายเงินเขาแต่วันนี้ผมเห็นว่าแม่ปูนาออกมาพูดแล้วว่าจ่ายหมดแล้วเพียงแต่ว่ามีชาวบ้านบางส่วนที่ก็ทำค้างสต็อกไว้เป็นร้อยกิโลเนี่ยจะทำอย่างไรต่อนะฮะคำถามก็คือเรื่องนี้มันทำให้คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ชอบรถทัวร์ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้งงแตกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะลงที่ใครก่อนนะจะไปจั๊กกะบุ๋มหรือจะเลี้ยวรถกลับมาหาแม่ปูนาอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่บอกฮะต้องค่อยๆฟังอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรง่ายๆนะครับสรุปเอาเฉพาะเรื่องจั๊กกะบุ๋มนะกับแม่ปูนาเนี่ยนะครับผมเห็นว่ามีคำพูดคำหนึ่งที่อยากจะเอามาปิดท้ายวันนี้ก็คือพี่เป็ดเชิญยิ้มได้พูดกับตัวจั๊กกะบุ๋มเองนะฮะพี่เป็ดเชิญยิ้มบอกว่าหยุดพูดได้แล้วเพราะยิ่งพูดก็ยิ่งแย่เดินหน้าแก้ไขปัญหาดีกว่าครับ